อยู่กับผม ช่องแฮกเดอร์ให้เก่าครับ ในยี่พาไปเบิ่งของสวยๆงามๆครับ เบิ่งกันเลยครับ เบิ่งรถเด้อพี่น้องเอ้ย เถ้าแก่เขาก็ล่องมา สภาพหน้าตาเป็นจั่งใดมาเบิ่งเอาเด้อ เนี่ยครับหน้าเถ้าแก่ ครับนี่เจ้เนี่ย มีหยังให้ผมคนซอยวะครับ เป็นจั่งใดครับเจ้
สบายดี
อาการ สบายดีวะ โอ้นั่นน่ะ เดี๋ยวพาเบิ่งรถอีกเที่ยวนึง
ไปละ
บอกได้แม่น่ะแม่บ้านก็ได้ ซื้อกล้องซื้อ
ว่าบ่เก่ง
แล้วเจ้าของเขาบอกสิ
บอกไปในที่
เออ
พ่อบ้านบอกเลยเนาะ เบิ่งหน้าตาพ่อแก่แท่นน่ะเป็นไงสบายดีบ่ทำเด้อไปลองมา
เถ้าแก่เถ้าแก่
บ่ได้บ่พร้อมหนาบ่ได้แต่ง
โอ้ยยังบ่ยัง
อืมพออยู่
เบิ่งหน้าตาเฒ่าแก่เด้อ หน้าเงี้ยกับหน้าแก่เด้อเป็นไง
ลุยงาน ลุยงานอย่างแท้จริง
เถ้าแก่ล่องลูกน้องนอนอยู่บ้าน
ว่าไปน้องหาส่งของหาว่าไป หาที่เก็บเข้าไปล่างรถตู้น่ะ ไอ้เฮ็ดเบิ่งอีกล่างรถน่ะ
โอ้ ล่างแน่นเพื่อนคักเพื่อนแน่ลุยอันกองไม้เนาะคอยเข้าไปในพุ่นน่ะ
นู่นข้อนี่ไหมถอย
โอ้
รถเนี่ยรถ
ไม่เราสิดีดรถ
ได้คิวเดียวได้ครับแล้วก็สร้างอย่างอีก
นะตั้งนานไหลไม่ก็เราเบรกไม่อยู่ ลงเกียร์สามเกียร์สี่ไหมรถโอ้ยผ่านบุญรถติดคิวไหม รถขึ้นนั่นน่ะ รถนั่น ล็อกดาวน์นะ จอดนั่นยึดป้อมมัน จอดนั่นล็อกดาวน์กันนะ แต่ว่าพี่โลกสมมติให้บอล
ตัวนี้เป็น สองเพานะครับ ฮิโนวิเตอร์38ใส่ทั้งดอย
มีคนมาใส่จะคนละ
ใส่ทั้งดอยก็คือว่าล่ะครับใส่รถแห้งๆแน่จังหน่อย เปรียบสองพี่ครับ หน้าตานี่โอ้ ยังรอเลยครับ เดี๋ยวรีวิวภายในให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งครับว่ามันเป็นจั่งใด ลงไปเรื่อยๆกัน ตัวไม้นี่ คัดซีนี่ ที่จอสองหูครับ ถ้าว่าตัวเก่าเนี่ยมันสิจอสี่หูบ่ ได้ยินเขาเจ้าว่านะจักสิแม่นบ่แม่นครับ ลองเบิ่งเดี๋ยวเก็บรถกันครับ อ่ะจับกล้องนั่นน่ะ
เป็น
เบิ่งภายในครับ ตรงๆ เกียร์นี่เป็นเกียร์เลือกวะครับ โลไฮล่ะ นี่เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วครับ ปุ่มกับ power กับ eco วะครับตัวนี้ แล้วก็ diff lock เลี้ยวปัดน้ำฝนปกติแล้วครับ งามครับฮิโน่ครับ โนวิเตอร์ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ถ้าผู้ใดมักก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ นี่แหละครับสวัสดีครับ